สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง My Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากดตู้เซเว่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเรากดตู้เซเว่นเนี่ยเราได้อะไรบ้างไปดูกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินออกมา ตรงตู้เซเว่นนั่นเองนะคะ มันก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ไฟ ไฟอยู่ตรงร้านจอดรถตืดตืด นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแบบเราใกล้จะถึงตู้เซเว่นแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเรากดอะไรไปบ้าง ตอนนี้นะคะ เรามาถึงตู้เซเว่นแล้วนาโต้นาโต้กดอะไรกิน นี่พ่อคะ เรากดด้วย แม่ก็มา แม่บอกมือหน่อย พ่อคะเราจะโอวัลตินกินนะแล้วก็กดแบบใช้เงินสดนะทุกคน
กินเลือกยัง
แล้วก็รอสั่ง ตังค์ให้แม่ ไม่มีตังค์นะทุกคนนี่นะคะให้มา สิบแปดบาท
ให้เอาทอนมาเดี๋ยวแม่กดนม
แม่พูดใจดีนะคะ ให้ตังค์มากดนม นี่เรายอดเลยนะทุกคน ตอนนี้มีสิบบาทแล้ว ยอดเข้าไปสิบก็เป็นยี่สิบ นี่ นมมา ลงไป มันเหมือนลิฟต์อะลิฟต์ส่งของนะทุก ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็รอแบบ กดขนมกันให้ครบไปเลยทีละคนนะคะทุกคนก็จะรอแม่รอน้อง แล้วก็รอพ่อพ่อได้แล้วนั่นแหละ
อะไร
เดี๋ยวเราพอเรากดนมเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ วันนาโต้กินขนมปัง นี่เออเป็นไงล่ะ อร่อยมาก ฟินไหมล่ะ <laughs> เราซื้อมาแบบอร่อยมากโอวัลตินน้ำตาลน้อยนี่แบบอร่อยมากนะคะทุกคนเราซื้อทุกวันเลยมันเป็นนะอร่อยมากนะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็แบบเอาโอวัลตินมาให้ทุกคนดูนะคะ ที่เราบอกเนาะที่แบบมันอร่อยมากๆแล้วกินทุกวันแบบเยี่ยมเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง My Family ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินละ